อ๋อมี secret ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีหนึ่งร้อยบาทแล้วก็สั่งอาหารให้ผมได้ไหมครับ
โอ้ร้อยหนึ่งเลยเหรอ
ใช่ครับ
เยอะไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้แล้วกัน เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับร้านนี้ดีมากนะมีแอร์ด้วยนะครับทุกคนขนมปังน่ากินมากครับ ข้างหน้าก็มีที่นั่งนะครับ แล้วก็มีฉิงช้างด้วยครับบาร์อากาศดีมากนะครับทุกคนมีบาร์ด้วยอันนี้คือน้ำตกเล็กๆนะครับมาดูห้องนี้ห้องที่นี้จะมีที่ถ่ายรูปด้วยนะครับ
น้ำแข็งครับ
ครับครับครับ โอ้
มาแล้วครับเซตหนึ่งร้อยบาทครับ
มีอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นชาเขียวปั่นนะครับ
อ๋อครับ
มัฟฟินครับผม
อืม
แล้วก็เป็นปังปิ้งสังขยา
อ่า
รับทานให้อร่อยครับ
มัทฉะปักมาฝนแล้วก็มีขนมถังขยะนะครับอืมอร่อยไม่ได้หวานมากหวานพอดีนะครับ อันนี้อร่อยมาก มีตุ๊กตาสีชมพูด้วยนะครับ ชิมดูไหมซอสขยะนี้อร่อยนะ
ไม่ใช่ขยะครับ
ทำมาจากใบเตยเลย
ครับกินเสร็จแล้วครับ
อาหารเป็นไงบ้างครับผม
อร่อยครับหวานครับ
เบเกอรี่ทางร้านเราทำเองนะครับผมแล้วเราก็รับคนละครึ่งนะครับ
ร้านชื่ออะไรครับ
ร้านชื่อไอ้เต้านมสดครับ
ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ซอยข้างสนามฟ้าครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมหนึ่งบิลต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับผมได้สุ่มฟรีหนึ่งสุ่มครับหมุนเลยครับหมุนได้เลยครับ
โอเคครับครับ
หมุนหมุน
เอ่อ อันนี้
อ่าแล้วเปิด
อันนี้คือยังเกาะ
ที่ เดี๋ยวเขียนว่า
อ่าจงอะไรอะไรสักอย่าง
โห
สุ่มใหม่
ได้จุ่มใหญ่เลย
เลือกได้เลยนะครับผม
หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้นจงใหญ่เลือกอันนี้แล้วกันเก็บได้เลย
ใช่ผมแกะได้เลยแกะได้เลย
เรามาเกะนะครับ อ๋อมี secret ด้วย
โอ้ น่ารักจังเลย
น่ารักไหมครับ
สุดยอดครับผม
น่ารักมากทุกคน ตุ๊กตาโอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับผมรอบหน้าพาตุ๊กตามากินข้าวได้นะครับมีทางร้านมีอาหารด้วยนะครับ
โอเคครับขอบคุณนะครับ หนูก็ได้ตุ๊กตาเหมือนกันเนาะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยมันเป็นโอ้ย
อ๋อมันเป็นไอ้นี่หรือเปล่าของไอ้กล่องสีชมพูเหรอ
อันนี้เออน่ารักจังอ่ะ ใช่
อันนี้เป็นกระเป๋าใช่ปะ
ใช่ค่ะ
อืม
ทำไมพี่ไม่บอกก่อน หนูจะได้เลือกแบบพี่
ไม่รู้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมากเดี๋ยวถ่ายรูปกับป้ายด้วยทุกคนสามารถเช็คอินร้านนี้ได้นะครับจะเผื่อจะได้โอกาสได้ตุ๊กตาน่ารักน่ารักกลับบ้านด้วยนะครับ